นี่คือ King Slayer ปืนที่ damage แรงที่สุดในเกม ถ้าเกิดว่าคุณยิงโดนหัวนะและแทบ one shot ซ็อกทุกตัวในเกมได้ ถ้าเกิดว่าคุณนั้นแม่นพอ แล้ววันนี้ผมจะพาคุณไปดู footage Grave Digger ของผมเอง Let's go อยู่ผมจาน Kurt นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนคุณ reload King Slayer นะครับ step หนึ่งครับ ควัก King Slayer ของคุณขึ้นมาก่อน step สองกดตัว R นะครับ ตรงนี้คือสถานะของปืนนะครับ stat ของปืนต่างๆ เช่นว่ามันคุณใส่อะไรแล้วบ้าง step หนึ่งครับ กดเลขหนึ่งขึ้นมา ใส่ cap เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำถูกต้อง ตรงนี้ต้องขึ้นว่า cap loading นะครับ cap load แล้ว step สองครับ กดเลขสองค้างไว้จนกว่ามันจะขึ้นคำว่า powder loading นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคลิกเฉยๆมันจะใส่ powder เข้าไป แต่ว่ามันไม่พอ ถ้าเกิดมันขึ้น not enough หรือว่า too little powder อันนั้นคือไม่ได้ คุณต้องกดค้างสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า powder loading ก็คือต้องขึ้นตัว P นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เยอะเกินไป มันจะเขียนคำว่า too much powder แล้วเวลาคุณยิงปืนคุณจะระเบิดใส่คุณซะเอง แต่ไม่ต้องกังวลไปทุกครั้งที่คุณใส่เยอะเกินไป คุณสามารถกดตัว T เพื่อเป็นการเทดินปืนออกได้ แล้วพอคุณเทดินปืนออกปุ๊บ คุณก็แค่กดเลขสองแล้วใส่ใหม่ ซึ่งรอบนี้ก็ใส่ให้พอดีแหละ แล้วพอคุณใส่ powder loading สำเร็จแล้ว ต่อไปกดตัว Q ตัว Q เสร็จ คลิกหนึ่งครั้ง เปลี่ยนรู กดเลขสามเพื่อเป็นการดันกระสุนให้เข้าไปในรู ทำอย่างนี้ซ้ำไปจนกว่าทุกอันจะ reload เสร็จ
โอ้ยเหี้ยเยอะว่ะ
คลิกหนึ่งครั้ง reload
กดหนึ่งกดสองครั้งจนพอดีปุ๊บกด Q คลิกหนึ่งครั้งกดสามกดหนึ่งสองครั้งกด Q คลิกหนึ่งครั้งกดสามกดหนึ่งกดสองครั้งกด Q หนึ่งครั้งและคลิกไปแล้วก็เลขสามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งปืนของคุณนั้นขึ้นว่าโหลดทุกรูอันนี้คือขึ้นว่าโหลด
ดูแล้ว กดคลิกไปเรื่อยเป็นการเช็คว่ามีอะไรผิดพลาดไหม พอคุณทำเสร็จปุ๊บ King Slayer คุณก็พร้อมยิงแล้วจำและนำไปใช้นะครับ
พี่เคอร์ฟี่
เอ้ยควาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายไอ้เชี่ยแม่งแพ้กู
ไทเกอร์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งผีแพ้กู กูยิงก็เอาโคตรเยอะเลยวะเนี่ยแม่งโอ้
ฝั่ง ฝั่งกู
กูเคยกูไว้ไหนอะวิ่งใส่อะ
ฝั่งกู มันไม่มีโซ ดัดหน่อยเหรอ?
ผมเล่นโซดาอยู่เนี่ย
ยังไม่ตาย ถ้ากูชนะ วันไหนล่ะไอ้เอ๋อแดก
หิวหน่อย
ดัก ไก่
หิวอืดจังวะไอ้กีตาร์อืดจริง
Dandelion อ่ะ อีโอกลับมาแล้ว คานาเอะ
ใช่เหรอ
เออ
ตายจะบอกโอเคไม่น่าพูดเลยแม่งตายจริง
นั่นกูให้นั่นกูให้ยศตัวเอง เค พี สักพักหนึ่ง
ไม่ก็กูเป็นคนให้มึงกูต้องให้มึงสิยศ
เอากูได้แล้วนี่
ก็กูให้มึงไม่มึงให้ตัวเองไม่ได้ยศ เค พี เพราะว่ามันสูงกว่ายศแอดมิน
ไม่เพราะกูไม่ใช่ เค พี เหรอ
อ่ายอตอนแรกมึงขอมึงบอกว่าจะมียศอะไรบ้างนะจะมียศแค่แอดมินใช่ไหมแอดมินกับ แล้วก็ยศอย่างอื่นๆที่มันเป็นยศเฉยๆใช่มึงขอแค่นั้นแล้วยศ เค พี มันสูงกว่ายศแอดมินซึ่งมึงเป็นแอดมินมึงไม่สามารถให้ยศยศตัวเองเป็น เค พี ได้เพราะว่ายศ เค พี มันสูงกว่าแอดมิน ยศที่
แล้วทำไมกูดึงไม่ได้อยู่ดีอะ
โอ้ย
Happy เลย Happy Valentine
อืมเดี๋ยวไม่นึงก็จะไปนอนแล้วเริ่มง่วงแล้ว
Oh my god, oh my god, this shit is so annoying.
โอ้ไม่
กูแบบ holy shit เลย Please, my dagger, stop this shit, you little bitch ass.
ซซลาลาลาโอเค ไม่ไม่มีเวลาให้เสียใจ คาชิ
Dandelion, dandelion.
ขอพอเล่าอย่าขุดขอพอเล่าขอพอเล่าไอ้โอ้รอเฉยเลยนะ ทางโง่โง่ โง่คอพอเล่าสโมก ทำไมคอพอเล่ามัน สวย
เสียงตื่นโคตรแบบซัสซี่จัด
โอ้ยขาแข็งโป๊กแล้ว ไงเจเกอร์มาร์คเจเกอร์มาร์คมาร์ค
ดุ้งเลยเมื่อกี้ ดุ้งเลย
มาร์คมาร์คโอ้ ไอ้
อะไร
ไม่มีแล้ว ตื่นใช่ไหม
นั่งฟังเขาจนพี่หลับ
เดาไว้ผิดผิดจริงเลย
แล้วมาตื่นตอนมาตื่นตอน
เนี่ยเมื่อกี้ที่ลั่น
ตื่นตื่นเมื่อกี้ใช่ไหม
อันนี้คือเสียงเพิ่งตื่น
ใช่ ตื่นเมื่อกี้เลย
โอเค
โหดโหดโหดเพิ่งตื่น
พักผ่อนเยอะๆพี่พักผ่อนเยอะๆ
เท่ากับเท่ากับโหด โบเพิ่งตื่นเท่ากับโหดเว้ย
เพื่อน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 เดี๋ยวฮิวให้อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง อยู่นิ่ง ปืนกูยิงไม่ออกไม่เป็นไรยิงออกสวย หมดยังวะยังไม่หมดอีกตัวจะปวดพอได้แล้วโอเคไม่กลัวแล้วมาดิ โอเค ตัวตัวมา โอ้โห โอ้อย่างน้อยก็หนึ่งอย่างน้อยก็อีกหนึ่งหัวอย่างน้อยก็อีกหนึ่งหัว ดีใจว่ะแม่งคือดีใจ
ไปเล่นอะไรอ่ะ
one hundred percent of your brain อีกหนึ่งหัวนอนๆ ยิงยังไง อีกหนึ่งหัว มีสองหัวแล้วสองหัวแล้วเฮ้ยกับดักอ๋อฟังเรา โอ้ยมันเห็นหัวกู
เอ๊ะ ครับ
โอ้วอลแบง
เออฮิปฮอป
มาดิ กูช่วยเพื่อนช้าไม่เป็นไร
เพื่อนเปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
โอเคอยู่ตรงนั้น ลบพูดสิ เป็นอะไรเป็นอะไรโอ้ยตกใจยายอะ
แล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้แสดงว่า แสดงว่าหลับตื่น
กระสุนหมด เออ โอ้โหแม่ง อีกหนึ่งหัวไม่ภูมิใจตัวโอ้ไหลหัวโอ้ชิต
ทำไมมันหกเจ็ดจกเห็ดจังวะ
โอ้ยมันเยอะเกินเออไม่เป็นไรสองคิวก็ไม่เลวเซนสุเมโอเซนสุ เอ้ากูเป็นเดนอต The King X กูจะเล่น King Slayer โอ้กูลืมปิดอันนี้ มี
พี่
อืม
พี่คานาเอะ
อ๋อ <sighs>